Fanatec GT World Challenge Asia 2024 Powered by AWS ระเบิดซีรีส์การแข่งขันซุปเปอร์คาร์ระดับ World Class สุดมัน ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในทวีปเอเชีย ที่ดวลเดือด 4 ทวีปตลอดทั้งปี ในอเมริกา ยุโรป ออสเตรเลีย และเอเชีย เวทีแห่งการฟาดฟันด้วยความเร็ว แรง และเทคนิคการขับระดับเทพของนักแข่งระดับท็อป รวมรถแข่งซุปเปอร์คาร์ระดับไฮคลาสกว่า 12 แบรนด์ จากค่ายผลิตรถยนต์ชื่อดังทั่วโลกได้แก่ Lamborghini Ferrari Aston Martin McLaren Audi Porsche Mercedes AMG BMW Lexus Nissan Toyota และ Honda สำหรับทวีปเอเชียประลองความเร็วทั้งสิ้น 14 race ใน 4 ประเทศได้แก่ มาเลเซีย ไทย ญี่ปุ่น และจีน ประเดิมสนามแรกที่ประเทศมาเลเซีย ณ เซปัง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต และต่อด้วยสนามประเทศไทยที่ได้รับเกียรติถูกเลือกให้เป็นหนึ่งในสังเวียนดวลความเร็วของเอเชีย ณ สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตวันที่ 10-12 พฤษภาคมนี้ ต่อด้วย 4 สนามจากประเทศญี่ปุ่นได้แก่ สปอร์ตแลนด์ซูโก ฟูจิอินเตอร์เนชั่นแนลสปีดเวย์ ซูซูกะอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต โอกายาม่าอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต และปิดท้ายฤดูกาลที่สนามเซี่ยงไฮ้อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตประเทศจีน Fanatec GT World Challenge Asia 2024 แข่งขันกันในคลาส GT3 อัดแน่นไปด้วยนักแข่งและทีมแข่งชั้นนำระดับโลกและระดับเอเชียกว่า 60 คนจาก 33 ทีมร่วมประลองความเร็ว รวมมูลค่าของรถแข่งและการสร้างทีมเป็นจำนวนเงินหลายพันล้านบาท ขยายฐานแฟนคลับบนแพลตฟอร์มออนไลน์เพิ่มขึ้นกว่า 30% ผ่านการถ่ายทอดสดที่สามารถรับชมได้จากทุกประเทศทั่วโลก มียอดผู้เข้าชมการถ่ายทอดสดกว่า 23 ล้านวิว และมียอดเข้าถึงจากทุกแพลตฟอร์มรวมกันกว่า 84 ล้านครั้ง อีกทั้งยังเป็นเวทีสร้างโอกาสให้นักแข่งไทยได้ยืนบนโพเดียมระดับสากล และได้พัฒนาศักยภาพไปสู่การแข่งขันรถยนต์ชิงแชมป์โลกต่อไป โดยปีนี้มีนักแข่งชาวไทยลงทำการแข่งขันในรุ่น GT3 แบบเต็มฤดูกาลด้วยกันทั้งสิ้น 2 คน เตอะ วุฒิกร อินทรภูวศักดิ์จากทีม Phantom Global Racing ท็อป ธนาถ เสถียรธีรกุล จากทีม Absolute Racing แฟนความเร็ว 4 ล้อ สามารถซื้อบัตรเข้าชมการแข่งขันได้ที่ร้าน 7-Eleven ทุกสาขา หรือทาง www.allticket.com หรือรับชมการถ่ายทอดสดในประเทศทางช่องสโปทีวี วันเสาร์ที่ 11 พฤษภาคม 2567 เวลา 14:45 น.วันอาทิตย์ที่ 12 พฤษภาคม 2567 เวลา 10:30 น. Fanatec GT World Challenge Asia 2024 Powered by AWS The Master of Speed.